สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง
เรามักเพลงเนาะ
เราขึ้นเพื่อนมาอื่นนี่เพื่อนกัน วาสนานอนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วลงคลิปซ่าซ่าเหมือน แม่กินได้แม่กินได้แม่กินได้กินน้ำแน่ อืม อ่าชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ จ้าแน่จ้าแน่ จ้างามๆค่ะ กินยังในแขนวิตามิน อืมวิตามินมีค่าเขียว จ้า จ้า <laughs> จ้า จ้า ตื่น เห็ดอะไรทูจ้าเห็ดอะไรทูจ้า อู้เกือบมีขายบ่อนมาขายบ่บ้างในตูน อืมกินได้กินได้ อืม เฮียอะไรคะเฮียใส่ลูกใส่ใส่ทอมันนะใส่ ใส่ อืมอืม อ่าอิ่มแซ่บเลย แซ่บเลย แม่ที่ไก่ทอด เออจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้างามๆก่อนจ้า จ้าเฮ็ดสิเฮ็ดสิเฮ็ดสินี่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 มึงไม่จ่อยมึงไม่จ่อยไม่จ่อยพาเฮ็ดนี่ ขี้ดื้อ ให้ขี้ดื้อ ลูกชาวเดียวกับขี้ดื้อแท้ เป๊กเป๊กได้ตัวเห็ดย่อย ให้ขี้เห็ดย่อย มากินได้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  โอ้ยบุกินดอกจ้ะบุกินดอก เออกินดอกกินดอก ส้มส่ง เอามาเอามา เอามา อันนี้ตัวยังตัวยัง ตัวยังตัวยังไก่อะไรโมเมนไก่ นกนกแก้วนกแก้วนกแก้ว แก้ว โมเมนไก่ นกแก้วใช่ลูกใช่ใช่ จุ๊บอืม เก่งมากเลย กินให้นกบอน นกบุกินแน่ให้นกกิน ให้แม่พี่นะ ฮะ ให้แม่พี่แม่สิกินรักหรือบ่รักมันบ่อน อุ้ยนี่พอบุญป้ากุ้งเหรอพี่น้องเนาะ ฉันฉันสิป้าละพอเจ้างานน่ะเต็มมาหยะเลยค่ะ บุญที่สอง
แม่เราจะเต็มหมดแล้วแหละ
เออทองมาเมื่อคืนนี่มาบาดว่ะ ของเต็มเลยว่ะ ซิ่งว่ะหมายว่าไปขี่รถซิ่งนะ
รถซิ่งมาหลายหลายรถซิ่ง
เอาเอาบอกพ่อบุญด้วยบอกพ่อบุญด้วย พ่อเอ้ยมาลาบาดไปขี่ซิ่งแน่ค่ะไปบอกไปบอกบอกป้าไป ไป เออ ขี่ซิ่งเหรอบอกเอาไหม
อืม
<laughs>
นี่แหละ
บอกไปไป
ไป เอา
ไปแล้ว ไปบ่ไปบ่ป้ามาลับบ้านไปขี่ซิ่งแน่เหรอ
บ้า
เออ มามามาสิเหรอบอกอะไรสิมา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 บอกป้าป้าป้า
มามา
เออมามาลับบ้านไปขี่ซิ่งเหรอ อีหล่าอยากไปขี่ซิ่งบ่ บ่ขี่รถซิ่งบ่โอ้ยคนน้อยๆก็อยากขี่รถซิ่งรถจึ้งรถซิ่งรถ กระโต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  มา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 แม่สิเฮ็ดนี่นี่กระโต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  กระโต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  แม่นบ่แม่นบ่คือในคืออีหล่าดิดิ ติ๊กต็อก บ่ กระโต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  หล่นแล้ว หมดแล้ว ห้องห้องห้องอยู่ห้องอยู่ป้าอยู่มารับไปขี่ซิ่งแน่อยู่ ห้องอยู่ห้องอยู่ ห้องอยู่ ป้าอยู่ พ่ออยู่ห้องอะไรลูกพ่อพ่อ พ่อเอ้ย
ไป ไปเย่
อืม หน้าหน้าสดพี่น้องเนาะหัวกระชียุงยุงเลย
ไป
ไปบ่
ไปเลย
ไปบ่ไป ไป
ไป
โอ้ยกัดเร็วกัดแก็บกัดแก็บ ปากปากมันบ่นี่ ก๊อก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  ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อก อีหยังนี่ นอนก บอกอยู่ อันไหน นอนก บอกอยู่
ไก่ ไก่ไก่ไก่
โอ้กุ๊กไก่วะสะกอไก่ถูกลูกเอายกกอไก่ มากอไก่ก่อนมากอไก่แน่ไม่ใช่ว่าแต่กุ๊กไก่ได้ เพราะดำมันฉ่งเลยลูกแม่ไม่อยากให้กินได้กินไปเลยเด้อมื้อนี้ อืมไม่สิเห็นแล้วนั่น ไปเสียนั่นลูกละ มียังสามียังนี่ตัวยังนี่เสือ มาอยู่เสือเดี๋ยวลูก มาอยู่เสือ ฮะ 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 เสือเดี๋ยวลูก มาอยู่มาอยู่ ว่านกบินนะวะ ตุ๊กตุ๊ก จิ๊บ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  จิ๊บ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 เอาบ้างบ้างไม่ใส่ยืนนี่ บังหัวตามโต๊ะได้ลูกบังหัวตามโต๊ะนี่หัวตามโต๊ะได้นี่ ไม่ยานบ่หัวตามโต๊ะนะ ว้ายไม่ยานบ่หัวตามโต๊ะบ่ บัดมาเอ้ยจ้ะ <laughs> งามบ่งามบ่งามบ่เยอะเยอะแม่มา อืมตัวแตกตัวแตนแห่นี่ ยิงท้องยักนี่ ยิงท้องยักร้องอันนี้บ่ยิงท้องยักร้องอันนี้ ทุ อาทุอาเออ เออจ้าทุ เก่งจังเลยโอ้แทงเลย เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งลูกคือตัวตุ้ยแท้เบิ่งหาทองหา โอเคโอเคโอเค มึงในอาทิตย์เห็นยัง กอไก่เนี่ย ใช้กอไก่ลูก กอไก่ไปสิเอาเกิดไปวางกอไก่โว้ย ไปสิเอาเกิดไปวางกอไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่นี่ไว้ไว้นี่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 ตัวเดียวกันนี่ นี่ตัวเดียวกันนี่เสือเหรอลูกเสือ เสือ ฮะ เบิร์กแม่สิยัดโต๊ะให้นี่ เฮ้ยสิเห็ดนะนี่ แม่เช็ดแน่แม่ขอเช็ดแน่ขี้มูกนะแม่ขอเช็ดแน่ มันหักเลยหักขึ้นไปให้ยังไง เอ๊ะดักขึ้นมาเพิ่นน้อยวะนะ คนเขาขึ้นมาเห็นยังอันนี้ขึ้นมาเห็นยังอันนี้บ่ แบ แบ บ่อยู่บ่แบ แบ แบ แบกัดก้นกัดก้นกัดก้นมัดหนาลูกขึ้นไปนั่งกัดก้นมันลด ตกกะบอลแม่นบ่ตัวได้กะ ตัวได้ไก่ได้ไก่ได้อีหลาจับหางนี่บ่จับหางนี่มันบ่บ่ไก่บ่เออ เอออีหลาไปหน้าอีหลาจับมันนี่บ่จับ เออจับบ่อีหลาจับไล่บ่อู้เก่งเก่งบ่ลูกบ่ อู้ย่านย่านบ่อีหลาอันนี้อีหลาก็จับบ่กับกาจับบ่ ไปกับกาอีหลาก็จับบ่ เอ้ยจับบ่ลูกมันนี่แว่นแว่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 นี่เนี่ยลิงจิกเจี๊ยกลิงนี่ลิงจิ๊กจิ๊กจิ๊กนี่ เป็นเสียงเรียกของลิงลิงมันไม่อยู่นิ่งอะไร แค่ปลาเลยลูกนี่ปลา ปลา กอไก่ ไข่ต้มกิน คอควายงองัว จอกกินน้ำนี่ เออจอกกินน้ำ น้ำ อีหล่าว่ายกก็ใกล้เหรอลูก นี่เป็ดกับกาเป็ดกับกา เป็ดกับกา ชอเชื้อนี่ชอเชื้อนี่เชื้อนี่ชอเชื้อนี่ลูก เอ้าตีกันมาซะ เสือเหรอลูก เสือ มาอยู่เสือเสือ ชอเสือบ่อยู่ลูก ชอเสือ สอนชุมือพี่น้องเลยค่ะเพิ่นบอกยังบ่ค่อยใส่ใจปานใด บอกตอนเช้าตอนแลงแต่ว่าเพิ่นยังบ่ค่อยใส่ใจ โหโหโห ล่มนะลูกล่มนะฮะล่มนะฮะล่มนะฮะ ค่อยแน่ค่อยแน่ อุ้ยพระเจ้าเกิดขึ้นมาวางแล้ว มนอ่านหนังสือพระเจ้าเกิดมาวางว่าซะ พระสิเหตุนั่นนั่น โอ้เกือบได้เลยอ่ะ อีหล่าเสียไปขายบ่ เอาไปขายบ่ เอาไปขายเสียเกิบใช้ถือลูก ฮะ อีหล่าเสียเอาเกิบใช้ถือนั่นเอาไปขายบ่นี่บ่นับมึงดูนับมึงดูมีสักอันมานี่นับมึงดูลูก นับ นับมึงดูลูกนับมึงดูนับมึงดู นับมึงดูมีสักอันลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าอีหล่านับดู อีหล่านับดู หนึ่งหยอกดอก หนึ่ง หนึ่งสองสามเดี๋ยวดูนับมึงดูหานับมึงดูหาหนึ่งสองสาม เออก็ไก่บ่ลูกบ่เออก็ไก่บ่ลูกบ่ ว้าเออพาปิดประตูแล้วย่านแมวเข้ามา ย่านแมว ฮัลโหลอยู่ฮัลโหลหับฮัลโหลหับปลาอยู่ฮะ เออมารับซิ่งแน่เหรอรับรับไปขี่ซิ่งแน่เหรอ เอาแต่โทรศัพท์พอลูกอันนี้หมอใส่ยาง ฮัลโหลเหรอ ฮัลโหล ไปแล้วปลาไปแล้ว <laughs> ฮัลโหลวะ มามาแม่สิโทรเห็นไหม โทรหาปลาก่อนนะ ฮัลโหล ใครเกิดบอกว่า ใครเกิดไปขี่รถซิ่งบ่ <laughs> ไปใช้ดอก บีผมบ่บีผมบ่นะ มามาเออบีบ่นะบีบีซะ โอ้ยมันไปเกาะตัวมัดนะฮะลูก อ่ะงามแท้นี่เออเด้องามแท้เด้มาแม่เบิ่ง
มันนำ
เอองามบีแล้วก็งามนี่บีแล้วก็งามเลย นี่ บีแล้วก็งามหัวก็ชี้ยุ่งๆหน่อยตื่นนอนใหม่พี่น้องกันเนาะตื่นเพิ่นหากระตื่นนอน นอนเบนพี่น้องเอ้ย นอนเบนเฮิงเฮิงเดี๋ยวนี้ นอนสองเทื่ออีกต่างหากมือนี้ สองมือเลย นับดูลูกนับมึงดูมานี่นับมึงดู โอ้อีหลาสิขายบ่นี่อีหลาเฮ็ดของเครื่องบ่เฮ็ดของเครื่องขายบ่ลูกบ่ เออเอามาขายบ่ลูกบ่ เอา เอานับมึงดูนับมึงดู มึงดู เอามาโทรศัพท์แม่นะ เอามาให้แม่โทรศัพท์นะสิฮัลโหลนี่ ขอบใจเด้อลูกเด้อ โอ้ยแพงเด้แพงมาอีแม่ เอ้ยให้แม่บ่ ให้แม่จ่อยบ่ลูกบ่ ใช่ครูมันน่ะลูก หืม นับมึงดูป่ะนี่นับมึงดูมันครบอยู่บ่เกิบเจ้านะ
เก้า
ฮะ
สี่
นับจังซี่นับจังซี่เบิ่งแม่สิบอกนี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด นับดูนับดูลูกนับดู
สาม
หนึ่งสองสาม นับมึงดูหนึ่งสองสามบ่ลูกบ่ หืม งามบ่ลูกบ่สติกเกอร์มันรุดบ่แลนี่นะ ใช่ลูก คู่หนึ่งสีเขียวอยู่หน้าไม่ตู้เนื้อเกือบเจ้าเด้อ ตัวพอบุญซื้อให้นะ สิเฮ็ดหยังบัดนี้ อีหล่าสิเฮ็ดหยังมันสิขึ้นนั่งขี้บ่บัดนี้บ่ สิขึ้นนั่งบ่บัดนี้ ลูกสิเฮ็ดหยังนะ ฮะ เฮ็ดหยังมึง โอ้ยเก็บลงนั่นก็เก็บขึ้น โอ้ยลูกเอ้ย เก็บลงนั่นก็เก็บคืนอันนี้บ่ อ่ะเลี้ยงมึงอยู่เลี้ยงมึงดูเลี้ยงงามๆเลยเด้อ เลี้ยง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 งามๆเด้อ ใช้ดอกครบเลยอ่ะคือทีมน้องนั่นน่ะบ่เฮ็ดลูกด่าบ่บ่เฮ็ดนั่นนั่นดอก ถ้ามาบ่อยากเบิ่งมั่งแม่สิบอกนี่นี่สมมุติว่าอีหล่าบ่อยากดิ้นนี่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 แม่สิบอกนี่วางไว้นี้เนาะแล้วลูกก็เก็บลงมาวางไว้พื้นนี้
ไม่
อ่ะแบตมันเบิดบ่ลูกบ่ อุ้ยเก่งแฮะ อุ้ยเก่งแฮะ ป่า ว้าย มาอย่าเฮ็ดโทรศัพท์แม่นะลูกมันแตกได้ มันแตกได้ฮัลโหลหาพ่อบ่ได้นะฮะ ฮัลโหล หาป๊าป๊าบ่ได้นะหาเบิ่งหาเบิ่งหาพิมพ์แตกเดี๋ยวไปจักนี่ พิมพ์แตก โอ้ยอย่าโยนโทรศัพท์แม่เลยลูก แล้วไปอยากฮัลโหลนะฮะ ฮัลโหล มาพี่ลูกมาพี่ เอามาพี่ลูกเอามาพี่ มาเลย วาสนาเห็นยังลูกนะ วาสนาเอ้ย มานะ มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่ มาพี่ ถิ่มขยะลูกเด้อ น่ะขยะน่ะไปถิ่มไปลูกไปไปเอาไปถิ่มไปไปเอาไปลูกเบิดอะไปเอาไปถิ่มไป ไปเดี๋ยวให้พ่อเขาซื้อมาให้ใหม่เด้อเบิดแล้ว เบิดแล้วเอาไปถิ่มไปลูกไปไปมันสิทางปากหาไป ไปเอาไปถิ่มไปลูกไป ไปไปเอาไปถิ่มไป
เอ๊ะตรงนั้น
เออไปถิ่มไปไปถิ่มไป บ่ไอ้ถิ่มกับบ่ถิ่ม เออไปถิ่มเออถิ่มขยะลูกเด้อ เบิดแล้วไปถิ่มยะไปเกิบเกิบนะเก็บมาเลี้ยงมาดีๆลูกเกิบนะเบิดแล้ว
ไปอ่ะไปอ่ะ
เบิดแล้วเบาอยู่เบาอยู่เบิดแล้ว เบิดแล้วเฉียวดก เบิดแล้ว วาสนากินเบิดแล้ว โอเคสนอพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียง สำนี้ก่อนขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยเข้ามารับชมวาสนาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีป้าลุง